อันนี้เราจะผัดดอกกุยช่ายนะแม่
จะ
ดอกกุยช่ายตับกุ้งสดนะครับ
ผัดกับตับกับกุ้งค่ะ
ตับมาหั่นก่อนนะครับ แล้วก็ไปลวก คือพูดง่ายๆตับต้องทำสุกก่อนนะแม่นะ
ไม่ใช่ให้มันสุกค่ะลวกให้มัน
ไม่ใช่เป็นสุกนะครับลวกมัน
ให้มันพอนั่นแล้วก็ลวกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแล้วอย่าให้น้ำมันดำอะค่ะ
แล้วทำไม อ๋อครับ
ถ้าถ้าปกตินะคะเราไม่ลวกนะคะ เราผัดไปแล้วมันจะดำนะคะ ถ้าเราลวกแล้วมันไม่ดำ
สีมันไม่สวยใช่ไหมมันจะสีดำ
ใช่ น้ำเดือดแล้วนะคะ
เอาน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็เอาตับที่หั่นไว้นะครับมาลวกนะครับ มาลวกก่อน
คนๆค่ะ
แล้วก็คนนิดนึงนะครับ
คนนะคะ
คนหน่อยนะครับ คนนะครับ ในตับที่เราลวกไว้แล้วนะครับจะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเดือดปุ๊บเราก็เอาขึ้นนะ เราเด็ดเมื่อกี้นี้ไปนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
เด็ดเด็ดไปครับที่มันแก่ๆนะครับ แล้วก็มาหั่นนะครับ
แก่ๆก็เด็ดทิ้งค่ะเคี้ยวไม่ไหว
ใส่น้ำมันแล้วนะครับอ้าว
เราจะใส่กุ้งก่อนนะคะ เราจะใส่กุ้งก่อนนะคะ
ครับขั้นตอนแรกเราใส่กุ้งก่อนนะครับกุ้งมันสุกเร็วนะแม่นะ
คือ ใช่ไม่กุ้งมันให้มันสุกแล้วแล้วมันมันมันจะไม่มีกลิ่นนั่นนะคะ
ครับ เราใส่กุ้งก่อนนะครับ
ดีมากค่ะ ให้กุ้งสุกนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะ
ทำไมส่วนใหญ่เขาไหว้คนจีนเนี่ยแม่เขาถึงไหว้ดอกกุ้ยช่ายแม่
ใช่ค่ะเขาเขามีเคล็ดค่ะ
ทำไมครับมีเคล็ดลับอะไรครับแม่
เขามีเคล็ดนะคะ
ไหว้แล้วมันเฮงๆเหรอครับดอกกุ้ยช่ายเนี่ย
ว่าไหว้แล้วมันมันเจริญรุ่งเรืองค่ะครอบครัวดี
อ๋อดอกกุ้ย ครับ ส่วนใหญ่จะไหว้บรรพบุรุษก็จะมี
ใช่ค่ะ
ดอกกุ้ยช่ายนะครับ
ใช่ผัดตับค่ะโดยมากเขาจะต้องมีนะคะ ใส่ดอกกุยช่ายนะคะ
กุ้ยช่ายนะครับใส่ดอกกุ้ยช่ายแล้ว
ใส่แล้วนะคะ ใส่ดอกกุยช่ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วนะคะ ก็ใส่ตับค่ะ ดูนะคะเดี๋ยวผัดขึ้นมาดูนะคะสวยค่ะไม่ไม่มีไม่ไม่สีสีไม่ดำนะคะ
อ่าใส่ตับนะครับ ใส่ตับนะครับ เราใส่เป็นซีอิ๊วแทนใช่ไหมแม่
ซีอิ๊วค่ะ
เราใส่ซีอิ๊วก่อนอ๋อขั้นตอนต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วนะครับ
ใส่ซีอิ๊วค่ะ
ไม่ใส่น้ำปลานะแม่
ใส่ซีอิ๊วดีกว่าค่ะ
ใส่ซีอิ๊วนะครับ
ซีอิ๊วมันจะ
ไม่คาวงี้ใช่ไหมแม่
มันไม่คาวค่ะตับตับมันต้องคู่กับซีอิ๊ว
ครับ
ไม่ใช่คู่กับน้ำปลาแล้วค่ะ
โอ้ง่ายๆครับ ผัดดอกกุ้ยช่ายตับกุ้งสดนะครับ
กุ้งสดกับตับค่ะ
กุ้งสดกับตับนะครับวันนี้คุณแม่สุดใจสวนพลูนะครับ ง่ายๆทำง่ายๆครับอร่อยแต่มีประโยชน์นะครับ ดอกกุยช่ายก็มีประโยชน์นะแม่เนาะ
มีค่ะมี
ขอบคุณที่ติดตามชมครัวแม่สุดใจสวนพลูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะมีเมนูนะครับที่ทำง่ายๆอร่อยและมีประโยชน์นะครับ
เอาแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะครับดอกกุยช่ายผัดดอกกุยช่ายตับกุ้งนะครับ
กับตับค่ะ
จากคุณแม่สุดใจสวนพลูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะตับนะสวยไหมคะ ดูสิ สวยไหมคะตับไม่ดำค่ะ
ครับเสร็จแล้วนะครับผัดดอกกุยช่ายตับกุ้งนะครับจาก ครัวแม่สุดใจสวนพลูนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมนูที่ทำง่ายๆอร่อยและมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณนะครับ